ว่าที่เจ้าบ่าว ณเดชน์ เปิดครั้งแรกรายละเอียดงานแต่งเผยนับถอยหลังเหลือไม่กี่เดือน ณเดชน์เผยครั้งแรกแบบเต็มๆเรื่องงานแต่งขอบคุณหมากปริญเป็นช่างภาพถ่ายพรีเวดดิ้งหลุดมาแล้วฤกษ์แต่งงาน พระเอกสุดหล่อณเดชน์คูกิมิยะหลังกลับจากทริปหวานทัวร์ยุโรปสามประเทศกรีซ นอร์เวย์อิตาลีกับเพื่อนสนิทหมากคิมและเพื่อนนอกวงการอีกสองคนต้องบอกว่าเป็นทริปที่หวานและฟินมากแต่ละช็อตทำหลายคนเอ่ยปากแซวเลยทีเดียว ล่าสุดณเดชน์มากับลุคในละครใจขังเจ้าที่วันนี้ on air เป็นวันแรกประกบคู่กับนางเอกสาวไพรินดาพร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงรายละเอียดงานแต่งกับว่าที่เจ้าสาวยาย่าอุรัสยาเป็นการเปิดใจแบบหมดเปลือกครั้งแรกเลยจริงๆทริปนี้ถ้านับจริงๆประมาณหนึ่งเดือนมีกิจกรรมติดต่อเยอะเลยเสียค่าตั๋วเครื่องบินทีเดียวยาวๆเลย ผมเป็นคน plan เองเพราะยาย่ามีงานที่สเปนอยู่แล้วบินไปเจอกันที่นอร์เวย์ประมาณเดือนพฤษภาคมและค่อยบินไปที่กรีซไม่ได้กลับนอร์เวย์ไปประมาณสองปีกว่าๆหลังจากได้ของมั่นเขาไปแล้ว ก็อยากจะมีดินเนอร์กับครอบครัวได้มีโอกาสไปดูสถานที่แต่งงานที่นอร์เวย์ด้วย มีในใจไว้แล้วอยู่ที่เตรียมเอกสารและเขาจะว่างหรือเปล่าเท่านั้นเอง นอร์เวย์มีไม่กี่สถานที่ที่เรารู้สึกว่าใช่โอเคมีหลายประเทศก็จริง แต่ที่นอร์เวย์คือ touch ใจที่สุดและเป็นบ้านเกิดยาย่าด้วยสิ่งแวดล้อมดี ตั้งใจจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยหา ref ไปด้วยและชวนเพื่อนคือหมากคิมและให้พี่หมากมาเป็นช่างภาพให้ด้วย และพี่หมากบอกว่าอยากได้อะไรบอกมาเลยเขาจัดให้เต็มที่ เราถ่ายกันง่ายๆครับเอาตามแสงจริงตาม feeling จริงๆเรื่องราวเป็นตัวตนและเราอยากแสดงออกเรื่องราวความรักของเราจริงๆบางทีรูปเบลอเรารู้สึกว่าสวยก็เอาครับ ตื่นเต้นมาขึ้นเพราะหลังจากที่พี่หมากกับคิมกลับไปก่อนและเราต้องตั้งกล้องถ่ายกันเอง แต่ออกมาก็โชคดีว่าสวย สถานที่นอร์เวย์มีเลือกแล้วที่ขอนแก่นได้สถานที่แล้วได้โรงแรมแล้วได้ planner แล้ววันก็ได้แน่ๆแล้วล่าสุดเพิ่งคุยเรื่องเสื้อผ้าเป็นสไตล์แบบขอนแก่นมีสองชุดครับมีดินเนอร์ตอนเย็น ส่วนกรุงเทพจะเป็นอีกชุดหนึ่งเป็นงานเลี้ยงมากกว่าครับขอบคุณผู้ใหญ่ที่เมตตาทุกคน ตื่นเต้นครับเพราะอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นแล้ว เราแอบชะล่าใจเหมือนกัน ตอนนี้ไฟลนก้นแล้วต้องรีบแล้วครับ นอกจากนี้ยังได้พูดเรื่องช็อตกางเกงว่ายน้ำภาพโดยหมากปริญโดยบอกว่าเป็นคนชอบใส่กางเกงว่ายน้ำแบบนี้และใส่ที่ต่างประเทศเลยไม่เขินสามารถใส่ได้และเดินรอบโรงแรมได้เลยหัวเราะ ว่าที่เจ้าบ่าวณเดชน์เปิดครั้งแรกรายละเอียดงานแต่งเผยนับถอยหลังเหลือไม่กี่เดือน